อันยอง ตอนนี้ก็คือเราจะมา ใส่จารบี ใน bushing ของ surfskate นั่นเอง เราแกะข้างบนแล้วตรงนี้ใช่ไหมแกะออกมามันจะมี bushing มีตัวรอง แล้วก็มีมัดใส่กันอย่างนี้อุ้ยอุ้ยมันใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ทา บางๆ
อยู่เกินสองคนต้องมีคนใดคนหนึ่งสวมหน้ากากครับผมขาเหรอเข้าเหรอ
อันนี้
ข้างล่างเอาขาเหรอ
ยังค่ะ
ไอ้ข้างล่างเนี่ยยาก อ้าว
หนูก็เลยทาข้างบนก่อน
เวลาออกก็ออกปกตินี่แหละค่อยๆหมุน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 เอามือจับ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 
ซึ่งอันเนี้ย ไม่มีแรงค่ะ
นี่ไง นี่ก็ออกมาอ้าว
ใช่
เอาออกว่ายากแล้ว
ใส่ยากกว่าค่ะ
เดี๋ยวตอนใส่ยากกว่าอีกเดี๋ยวจะบอกเทคนิคการใส่ให้
ใช่ เฮ้ยเรา bushing ตัวด้านบนกับด้านล่างไม่เหมือนกันนะทุกคน นี่นี่โฟกัสไหมอ่ะ ไม่โฟกัสด้วย
ด้านล่างเราเรียกว่า
นี่
บาเรล ส่วนด้านบนที่เอียงๆเราเรียกว่าโคนหยิบให้เขาดูโคนคือมันเอียงเหมือนไอเนี้ย
นี่ โคนมันจะเอียงเอียง
โคนลงมาเอียงเอียงลงมาอย่างเงี้ยเอียงเอียงลงมาอย่างเงี้ย
อุ้ย เอียงอย่างนี้
ส่วนบาเรลก็คือเป็นทรงกระบอกตรงๆอย่างนี้นะครับ
เห็นไหมโฟกัสไหม
อย่าคิดลึกนะดูกระบอกกระบอก
เนี่ยมันต่างกัน
กระบอก อ่า
เป็น นี่เป็นกระบอกแล้วก็เป็น
และมีความสูงต่ำต่างกัน
ตรง
จะซื้อมาใส่จะเอามาปรับแต่งก็ต้องระวังระวังกันหน่อยต้องดูว่าซื้อถูกต้องด้วยนะครับ
ๆใช่
โอเค
เพราะว่าแต่ละอันมันก็เล่นเล่นแล้วความรู้สึกก็ต่างกันนะ
ใช่มีค่าความแข็งที่เรียกว่าค่า A เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
A A A A
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทาทั้งหมดสี่ด้าน
ก็คือ
หนึ่ง
ด้านบนด้านล่าง
นี้ ด้านล่างและตัวโคนก็เหมือนกันด้านบนด้านล่างและสุดท้ายก็คือตรงนี้
ใช่
ในรูอันเนี้ยที่เป็นยางทุกอย่างที่เป็นยาง เราจะทาให้หมด
ทาตรงที่เป็นยาง
ทาบางๆนะไม่ได้เยอะปาดเสร็จก็ต้องปาดคืนอีกเพราะว่าไม่ได้ทาจนแบบให้มันเยิ้มมากเกินไปอืม
ใช่
ไม่ใช่ทาแบบแยม
พันพันพันหมุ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 น เพราะอะไร แนะนำนะครับเพราะว่าจุดที่มีแรงเสียดทานระหว่างเหล็กกับ rubber rubber ก็คือตัว bushing พวกเนี้ย มันมีการเสียดสีกันตลอดเวลาพอเสียดสีปุ๊บเกิดเสียงเอ็ดอัดเอ็ดอัดเอ็ดอัดอย่าคิดลึกเอาแล้วทำไมมันไปทางนั้นตลอดเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเหล็กกับยางเสียดสีกัน
เนี่ ย ทาไปตรงนี้
เหล็กกับยาง
เหล็ก
ยางยาง
ยางเป็นบูชชิ่ง
ทำไมถึงจะทำหน้าอย่างนั้นอีเนเน่
โอ
ความยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว
้ นี่
อันนี้พอบาเรลทาแล้ว ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องทาเหล็กอะไรแล้วนะ ไม่ต้องทาอะไรแล้วทาแค่เนี้ย
ทาแค่ตรงยางเฉยๆเลย
จากนั้นดูนะครับ ตอนนี้ที่คือปัญหา อันนี้เป็นการเอามาลงครั้งแรกในช่องน้องพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเอานี่ยกขึ้น สังเกตนะ พิมพ์ต้องจับดูพี่กบจะยกขึ้นนี้ แล้วอันนี้ เอานิ้วรองไว้ แล้วค่อยๆ
เอานิ้วรองไว้ข้างหลัง
ใช่ ยกตรงนี้ไว้ แล้วถึงจะเอาลงได้
เฮ้ยทำไม คือพี่กบ
แต่ถ้าเกิดเราต้องการสมมุติ สมมุติยกตัวอย่างสมมติว่าเราออกไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยจะเอาออกยากเห็นป่ะ แต่ถ้าเกิดถ้าไม่ทำแบบเมื่อกี้เนี่ยจะไม่ได้ รับประกันเลยจะไม่มีทางเอาลงได้แน่นอน
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ เคยลอง แต่
นี่
ไม่ได้
แล้วก็เรียงลำดับด้วย อย่าลืมแหวน อ่าตรงนี้
จะมีวงแหวนที่ถอดมาตอนแรกแล้วก็มีน็อต
เราเรียกว่า washer ตัวแหวนนี่นะ ใส่ด้วย ไม่ใส่ไม่ได้นะวางประกบ
ต้องใส่
แล้วก็จำตอนน็อตที่เราถอดออกมาข้างล่างว่ามีกี่เกลียว
วาง
หมุนเหลือกี่เกลียว อ้าว ขันคืน
อยากแนะนำว่าเวลาถอดน็อตอะไรเงี้ยมาหากระดาษหรือว่าทิชชู่มาลองก็ได้แล้วแบบว่าเรียงเรียงเรียงไว้จะได้จำได้ว่าอันไหนอะ เรียงก่อนเรียงหลังจะได้ใส่ไม่ผิด
โอ้เก่งน่าชื่นชม
นะจ๊ะ
เอ้า ไปละ
ทำด้านหลังค่ะ อ่า แข็ง
A few minutes later.
เสร็จแล้วตัวหนึ่ง ผลประกอบประกบ ประกอบ ประกาบเฮ้ยประกอบผูกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยากกินประกอบเลย
นี่ นี่ของโลคัสนะคะ